ค่ะ
ผมเนี่ยนะครับและน้อง Aim เนี่ยได้รู้จักน้องเซน
ค่ะ
จากการไปสัมภาษณ์ดารา junket ครั้งแรกกันก็คือเจมส์บอนด์
ใช
สเปกเต่อร์กันที่อังกฤษ
เป็นเป็นแบบว่าเราเรา
เราเป็น roommate กัน
เราเป็น roommate กันค่ะ แล้วเราไม่รู้จักกันเลยเนาะตอนนั้น แต่เราต้องแบบว่านอนด้วยกัน แล้วเราก็บอน
งบงบเราจำกัด
เราไม่แล้วเราก็บอนกันเร็วมากในคืนแรก เราก็รู้สนิทกันเลย
ใช่เราเราก็ใช้ชีวิตด้วยกัน
ใช้ชีวิตด้วยกัน
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่ลอนดอน
แต่มันก็ค่อนข้างนานนะสี่ห้าวันเนาะตอนนั้น แล้วมันต่าง่เมือง
ใช
แล้วต่างคนต่างแบบ
คือต้องต้องต้องบอกว่าน้อง Aim น่ารักจริง ๆค่ะ
เออ
น้อง Aim จะนอนเก่งจริงๆครับขึ้นเครื่องเลยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
แข่งกันนอน
บินสิบสองชั่วโมงหันไปโอ้โหหลับสนิทมาก
ไม่ตอนแรกตอนแรกพี่ออฟบอกว่า Aim อะนอนเก่ง แต่พอสักพักเริ่มบอกอ๋อเหมือนกัน
คือตอนไปนี่ก็นั่งนานใช่ไหมคะอ่ะพี่ออฟก็จะชอบดูหนังใช่ไหม
ฮะ ใช่ใช่
ไม่
เออ
เราสองคนไม่มีหนังได้ดูไม่
หันไปน้อง Aim นอนเอานอนเหรอนอนด้วย
หลับแล้วหลับแล้วหลับเลยอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆเลย
อาทิตย์ที่แล้วนะครับถ้าใครจำได้ใครที่ดูรายการของเรานะครับน้องเซนเมจกา
ค่ะ อ่า
ก็มาที่นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งคนที่น้อง Aim ได้นอนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออฟ
ค่ะ
และ
พูดพูดหวาดเสียวมากเขาเรียกว่าเป็น roommate
และอลิสทอยก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ Aim ได้นอนด้วยเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ และอลิสกับพี่เซนก็นอนด้วยกัน
หรือ <laughs> บ้าเห
ยังไม่
จริงๆ
รอ
เคย
ไม่ได้เป็น roommate กันเหรอ
ไม่ยังยัง
ยังเลยยังไม่มีโอกาสนั้นเลยอ่ะ
มีเธอนี่แหละ
It's not fair
ไม่แฟร์สำหรับเราไม่แฟร์สำหรับเราทำไมเราถึงยังไม่ได้นอนกับพี่เจน
พี่เซนเราคบเลยอะดิ เราไปไหนเราก็จะเป็น roommate กับเขาไปทั่ว
เออ
ใช่ไหมฮะก็เลยเพื่อความอย่างที่บอกเลยนี่เป็นแบบ priority แรกคือต้องแบบเด็กใหม่ต้องมาทำความรู้จัก
ค่ะ อ๋อ
ด้วยการมานอนด้วย
อ๋อ
รับน้องอย่างนี้
อ่าถูกต้อง ด
ไม่รู้ใครรับใครนะจริงๆแล้ว
ี happy happy แต่จริง ๆ อลิสไม่น่าจะตื่นเต้นเพราะอลิสเคยสัมภาษณ์แบบดาราเกาหลีอะไรอย่างงี้มาแล้วถูกไหม
ใช่ ไม่เหมือนกันน่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่เหมือนกันน่ะ
นอกจากเธอจะตื่นเต้นกับดาราในการไปสัมภาษณ์แล้วเธอยังตื่นเต้นกับนักข่าวชาติอื่นด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้เจอมา คือผมเนี่ย
โอ้ oh my god
ผมเนี่ยไป junket เรื่องแรกเนี่ยคือ Iron Man ภาคหนึ่งไปสัมภาษณ์โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์กับจอห์นแฟฟโรแล้วก็จะเจอนักข่าวทั่วโลกเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไต้หวันจีนอะไรต่างๆผู้หญิงหน้าตาน่ารักอินโดอินโดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ยังไม่เคยมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นนะแต่อลิสไปเนี่ย
ไปเรื่องแรกเลยป่ะพี่เรื่องแรกเลยนะคะ
ไปเรื่องแรกที่ไปเนี่ยฮะ
เรื่อง
เรื่องแรก
junket
แรกเรื่อง
เลยนะคะ
ด้วยกัน
แรก
ตื่นเต้นกับนักข่าวประเทศอื่นมาก
แต่ดาราเฉยๆนะเฉยๆนี่
เออ
เฉยๆใช่ใช่ใช่
แต่เจอนักข่าวนางเขิน
เขินมากคือเป็นคนคือเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเจอคนที่แบบปิ๊งอะค่ะจะเป็นคนเขินง่ายแล้วจะ
อันนี้กระปิ๊งเขาเหรอ
ปิ๊งใช่ไหมตลก
อุ๊ยเราหลุดอะไรไปเราไม่น่าพูดเลยอะ
พิธีกรนักข่าวคนนี้นะครับของรู้สึกอินโดนีเซียใช่ไหม
อินโดนีเซียค่ะ
เขาก็มีรายการเขาอยู่ทางช่องของ True Vision ด้วยนะด้วยแต่ว่า
และ และกลายเป็นว่าเขาเป็น แบบ
อ่า
เป็นไพลอตสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะก็ใครลองไปหาดูเองก็แล้วกันนะฮะ <laughs> มีเผามีเผา
ข้ามไปค่ะข้ามไป
พี่อ๊อฟจำแม่นมาก เอ็มเอ็มก็จำไม่ได้แล้วนะเรื่องเนี้ย
เขาแต่งงานมีลูกแล้วเนี่ยคือที่ฝังใจ <laughs> ตอนแรกเราเข้าใจว่าเออเขาโสดเขาอาจจะแบบว่าเป็นแบบ teenage ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออ๋อตกลงมีลูกแล้วก็เราก็จะ
อ่าฮะ เออ
bye เนาะ bye bye ดีกว่า
บายดีกว่าใช่ใช่
ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเราจะมีไปทริปฮ่องกงที่จะไป
เอ๊ะเราจะได้เจอกันอีกไหมนะ
เราจะได้เจอกันหรือเปล่านะครับ
อันนี้คืออลิสไม่ได้ look forward จะเจอเบเนดิกเลยนะ
<laughs> ไม่บ้า บ้านะ
look forward จะเจอ
อาทิตย์หน้านะครับรายการหนังชนโรงเราก็จะมีคลิปสัมภาษณ์พิเศษนะครับดารานำจากภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
Doctor Strange นะครับที่อลิสไปเดินทางร่วมกับผมไปที่ฮ่องกง
น่าอิจฉาจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เราก็อยากให้เธอไปด้วยนะ
เราก็อยากไปกับเธอเหมือนกัน
ยังไงแล้วนะครับลองติดตามผลงานของเธอก็แล้วกันเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เราได้มีโอกาสร่วมงานกัน
ใช่แล้วความสามารถล้นล้นเหลือ
น่ารักจังเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะพี่อ๊อฟ
เห็นไหมฮะดูสิฮะนี่เหมือนคุณหนูอันนี้เหมือนคนรถ
แล้วหนูอะไร แล้วหนูเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนคุณหนู
โอเคโอเค เพื่อนคุณหนู
ใช่เพื่อนกัน ไปเดียวกัน
friend zone
วันนี้ขอบคุณน้องเซนมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ